สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึง บี เอ็ม X3 M Sport นะครับ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่น X สาม ตัวนี้แล้ว เป็น Option ไหนเดี๋ยวมาดูกัน โอเค ก็อย่างแรกนะครับ ช่วงชุดไฟหน้าด้านหน้าเนี่ยกระจังหน้าจะเป็นทรงโครเมียมอยู่นะครับ เซ็นเซอร์มีครบทุกจุดนะครับ เป็นตัวท็อปสุดแล้วชุดแต่ง M Sport จะเป็นกันชนแบบนี้เลยนะครับ ไฟด้านล่างนะครับ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยเป็น บี เอ็ม แอล อี ดี มี Daytime Running Light เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วย ป้ายทะเบียนก็คือป้ายนี้เลย เราให้ป้ายนี้ไปเลยนะครับ กระโปรงฝากระโปรงมีโดมผสมเข้ามาเล็กน้อยอยู่ให้ดูมีลวดลายหน่อย ล้อนะครับ จะได้ล้อ M Sport ลายนี้เป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับใส่ยางสองสี่ห้าห้าสิบแม็กขอบสิบเก้ายางมิชลินนะครับ ปียางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผม โลโก้ M Sport ด้านข้างมีมุมเบาะมีช่องลมนะครับ แล้วก็ส่วนของไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้าง แล้วก็ถ้าตัว M Sport เขาจะเก็บ trim ต่างๆ ตรงขอบประตูนะครับ เป็นสีดำเงา แล้วก็ราวหลังคาด้านบนเป็นสีดำเงา ถ้าแผ่นออกดูด้านนอกนะครับ จะเห็นเลยว่าตัวรถสีดำล้วนเลยนะครับ เพราะคิ้วพวกนี้เขาจะเก็บเป็นสีดำเงาหมดนะครับ ในเฉพาะตัวรุ่นเอ่อ M Sport เท่านั้นนะครับ ส่วนยางหลังนะครับ ยางหลัง M Sport ยางมิชลินนะครับผม ใส่ยาง สองสี่ห้า ห้าสิบ แม็กขอบสิบเก้า เหมือนกันนะครับ โอเค ต่อมาด้านท้ายเลย ด้านท้ายนะครับก็จะมีสปอยเลอร์ข้างบน แล้วก็มีไฟเบรกตรงที่สาม แล้วก็มีไฟท้ายเป็นแบบ Full แอล อี ดี ทั้งหมดเลย ทั้งไฟเลี้ยว ไฟเบรก และไฟถอย ข้างหลังเขียนว่า เอ็กซ์ สาม นะครับ เป็น X Drive X Drive นี่คือความหมายคือขับเคลื่อนสี่ล้อ ยี่สิบ ดี นะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง มีกล้องมองหลัง ปลายท่อเป็นปลายท่อออกคู่จริงนะครับผม อ่า แล้วก็ฝาท้ายนะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ รถคันนี้ขับดีมาก บอกเลย เป็นเครื่องดีเซลนะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยจุของได้ประมาณนี้นะครับ มีแผ่นกั้นห้องสัมภาระด้านท้ายมาจากโรงงานอยู่แล้วไม่หาย บางคันก็ชอบหายนะ อุปกรณ์ไม่ครบ แล้วก็ติดกล้องนะครับ เดี๋ยวผม insert รูปให้ดู กล้องรอบ กล้องหน้าหลังเป็นของ บี เอ็ม Performance เลยนะครับ เป็นของ บี เอ็ม แท้เลยนะครับ ติดทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันต่อว่าเป็นไงบ้างไป ด้านในนะครับ ด้านในตัวท็อปนะครับ ก็คือเริ่มจากแผงประตูด้านคนขับก่อน ก็คือ Memory Seat สองตำแหน่งมี trim ต่างๆ ตัวนี้จะเป็นเหมือน die cut cut อะไรสักอย่าง diamond cut หรือเปล่าผมเรียกชื่อไม่ถูกแต่สวยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยหุ้มหนังมี multifunction เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ เรือนไมล์ตัวนี้เป็นดิจิตอลแล้วก็มีคำว่า M ผสมด้วยว่าเราขับเป็นตัวท็อปนะครับ หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอสัมผัส touch screen นะครับ มี navigator นะครับต่างๆ แต่หน้าจอตัวนี้ผมอาจจะขอพูดไม่เยอะนะครับ เพราะ option มันเยอะมากขอข้ามไปก่อนนะครับ แต่ navigator มีให้นะครับเอ่อ trim ต่างๆ วิทยุแอร์เป็น dual zone สามโซนนะครับ มีซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังนะครับ ตรงนี้บ่งบอกว่าเราขับรถรุ่นอะไรอยู่ก็คือเป็น เอ็กซ์ สาม นะครับ แล้วก็มีแผ่นปิดนะครับ แล้วก็มีเอ่อ wireless charging นะครับ ก็คือที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับ กุญแจนะครับบ่งบอกว่าเป็นตัว M ก็มีโลโก้สัญลักษณ์ชุดแต่ง แล้วก็เอ่อช่องที่วางแก้วน้ำเกียร์ไฟฟ้า ปุ่ม iDrive ต่างๆนะครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับ มีควบคุมความเร็วทางลาดชันปิดเซ็นเซอร์ด้านหน้า มี Eco Pro Comfort Sport นะครับผม โหมดการขับขี่ แล้วกดปุ๊บ มันก็ขึ้นที่หน้าจอนะครับ ว่าเราขับโหมดอะไร Comfort Sport Eco Pro นะครับ อ่า โอเค ภายในสีน้ำตาลเบาะนะครับ สีน้ำตาลแบบนี้เลย สวยๆ นะครับ แล้วก็ตัวท็อปสุด ไฮไลท์จะอยู่ด้านบน panoramic glass roof บานหนึ่งซ้อนบานสองนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ปิดได้ มีม่านปิดด้วย เป็นแบบทึบด้วย ก็คือไม่ร้อนแน่นอนนะครับ อ่า ตัวนี้ครับไม่ม่านแบบทึบไม่ร้อนเลย แล้วก็มีปุ่ม เอส โอ เอส ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วข้อที่เมื่อกี้บอกอันนี้ติดกล้องบันทึกภาพของ บี เอ็ม นะครับ เป็นของแท้เลยจากศูนย์หน้าหลังนะครับ โอเค ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราไปลองขับกันให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ไปไปดูกันเดี๋ยวนี้ลองขับด้านนอกเหมือนเดิมให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เอ็กซ์ สาม ดีเซล เครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo นะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า เกียร์ แปด สปีด นะครับผม ขับเคลื่อน Xdrive สี่ ล้อนะครับ เนี่ย ผมลองเร่ง เครื่องดีเซลเอกลักษณ์ของรถยุโรป เขาจะเน้นเก็บเสียงเงียบ ไม่เข้าห้องโดยสารเยอะอยู่แล้วตาม standard นะครับ ไม่เหมือนรถญี่ปุ่นที่แบบเสียงเครื่องจะเข้ามาค่อนข้างเยอะ ยุโรปเนี่ยคือเสียงเครื่องเงียบมากนะครับ ตอนนี้ความเร็ว หนึ่งร้อยเก้า นะครับ ก็ขับแบบชิลๆสบายๆไปได้เลย ความนิ่งของตัวรถมีให้เห็นค่อนข้างเยอะมาก ไม่ค่อยโคลงเคงไม่ค่อยอะไรนะครับ แล้วก็ดีเซลของยุโรปขึ้นชื่อเรื่องของประหยัดน้ำมัน สิบห้าถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรได้จริงนะครับ เพราะว่ามันไม่รู้เทคโนโลยีเขาทำยังไงนะ แต่มันประหยัดน้ำมันมากนะครับ อ่าเสียงเปิดไฟเลี้ยวนะครับเวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพอดีติดรถคันหน้านิดนึงแต่วันนี้ทางโล่งนี่มีจัมป์มีอะไรลองจัมป์ดูนี่เราขับความเร็วจะร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบแล้วนะครับเดี๋ยวลองเร่งให้ดูนะครับว่าเป็นไงเสียงลมจะถึงร้อยสามสิบแล้วคือเก็บเสียงลมดีมาก ตอนนี้แบบแทบไม่ได้ยินเสียงลมเลยรอยต่อของถนนมีให้เข้ามาได้ได้ยินบ้างเล็กน้อยแบบตามตึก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 ในตามรอยต่อนะครับเล็กๆน้อยๆแต่พอรับได้ไม่ได้ถือว่าดังนะครับตอนนี้ความเร็วร้อยสามสิบห้านะครับเดี๋ยวเสียงลมเริ่มเข้ามาได้ยินนิดเดียวไม่ค่อยดังมากนะครับเดี๋ยวเราลองลดความเร็วให้เหลือร้อยยี่สิบให้ดูเพราะข้างหน้าจะเป็นจัมป์คอสะพานนะครับพวงมาลัยน้ำหนักดีเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะครับปรับตามความเร็วของเราเองนะครับอ่าอันนี้เสียงเตือนถนนนะครับอ่าอันนี้จัมป์คอสะพานนะครับความเร็วร้อยยี่สิบพอดีเด๊ะๆนะครับร้อยสิบแปดนะครับอ่าก็ดูนะครับประมาณนี้ อ่ามันก็ที่มันอย่างนี้ขึ้นหน่อยเพราะว่ารถมันมีความสูงค่อนข้างเยอะนะครับแต่เวลาลงมาแล้วมันก็ฟุบแบบหนึบเลยนะครับอ่ะดูเลขไมล์ให้คันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อยห้าสิบสี่กิโลนะครับผมแล้วก็รถสภาพสวยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากดูก็ดูแถวพุทธมณฑลสายสามนะครับรับซื้อรับเทรดนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเพจไว้ให้เหมือนเดิมนะครับรูปภาพนิ่งจะอยู่ในเพจนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะเทรดคันไหนส่งรูปภาพมาได้นะครับเรารับซื้อด้วยนะครับหรืออยากจะขายรถอย่างเดียวเราก็รับซื้อนะครับแต่วันนี้ตรงนี้สายสามคนเยอะมากเพราะว่าตอนนี้เรามารีวิวตอนเกือบสี่โมงเป็นช่วงเวลาที่นักเรียนเลิกพอดีนะครับผู้ปกครองก็ไปรับแถวนี้ก็เลยอาจจะรถเยอะนิดนึงวันนี้อาจจะรถเยอะหน่อยนะครับ อ่ะโอเคก็ฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้จอดอยู่ที่พุทธมณฑลสายสามนะครับจะอยู่ที่นี่ประจำโอเคครับ บ๊ายบาย